มาแล้ว <laughs> นานไปป่ะ กดหยุดแล้วอัดต่อเลยอะไรอย่างงี้ ก็ อาหารผิวนะคะ เป็นสารสกัดจากอะโชเลล่านะคะ แล้วก็เป็นสารสกัดจากผลไม้หลายชนิดมาก แล้วก็ สำคัญที่สุดคือกระดูกอ่อนปลาฉลาม แล้วก็มีกลูตาไทโอนอยู่นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าความต้องการของตลาดเนี่ยให้มีกลูตาด้วย แต่ว่าหลักๆแล้วที่ทำให้ผิวเราสวยเนี่ยไม่ใช่กลูตานะคะ แต่เป็นสารสกัดจากผลไม้แล้วก็กระดูกอ่อนปลาฉลาม กระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ยช่วยในเรื่อง ทำให้ผิวพรรณ ขาวใสต่อต้านอนุมูลอิสระได้ แล้วก็ทำให้ ผิวพรรณเราแบบว่าไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะ เพราะว่าอย่างแบบคนแก่ๆอย่างนี้ใช่ป่ะคะ ที่แบบ คืออายุเยอะๆอย่างเงี้ย หน้าฉีดโบท็อกไว้สตาร์ฟไว้นะ แต่ว่ามือเหี่ยว แต่ว่าของเราเนี่ยคือลองทานไปแล้วนะคะ ที่เราให้ลองทานเนี่ยมือยังตึงหน้าเลยค่ะ ก็เพราะฉะนั้นแบบมันชะลอความแก่ได้ด้วย แล้วก็ผิวเนี่ยขาวสว่างสดใส เวลาที่ออกแดดเนี่ยจะเห็นเลยว่าออร่าแบบเยอะมากนะคะ ก็ต้องทานวันละ2เม็ดนะคะ ถึงจะเห็นผล หลังจากที่ทาน2เม็ดแล้ว ก็สักประมาณ2เดือนเนี่ยให้ทานวันละ1เม็ดก็ได้ 1กระปุกที่จิ๊บทำออกมามี60เม็ดนะคะ เพราะว่าตอนแรกจะใส่30แต่คิดว่า30เม็ดอะค่ะ มันแบบว่าไม่พอ มันเหมือนกิน2อาทิตย์ก็ต้องคอยสั่งใหม่ใช่ไหมคะ เราก็ให้กินแบบให้เห็นผลไปเลยก็คือวันละ2เม็ดนะคะ ก็รับรองว่าเด้งดึงแน่นอน เพราะว่าจิ๊บเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยทาครีมกันแดด จะเดินตากแดดท่งๆๆแบบผิวก็แบบไม่เสียค่ะ ก็ยังขาวอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขาวขึ้นด้วย ถ้าดูคลิปกันก่อนจิ๊บจะเห็นเลยนะว่าจิ๊บอะ ขำกว่านี้นะคะ แล้วตื่นมาเนี่ยช่วงกินแรกๆเดี๋ยวจะรู้เลยว่าหน้าแบบใสแบบหน้าเปล่งเหมือนมีน้ำเหมือนมีแบบอะไรเงี้ยดูออร่าแบบออร่าเวอร์ค่ะ แล้วก็ มาถึงเรื่อง ยาลดความอ้วนนะคะ ก็ถ้าใครรู้จักจิ๊บมาก่อนจะรู้ว่าจิ๊บเคยแบบอวบขึ้นไปถึงแบบน้ำหนักแบบ52จิ๊บเตี้ยนะ จิ๊บเตี้ยแบบเตี้ยประมาณแบบ จิ๊บสูงแค่158เอง จริงๆไม่ค่อยอยากบอกเรื่องความสูงใครนะ แล้วก็แบบว่า ทานแล้วก็น้ำหนักเยอะเพราะว่าจิ๊บเนี่ยไม่สบายเป็นมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกนิดหน่อยหมอให้ทานฮอร์โมนก็คือว่าเมื่อก่อนน้ำหนักแบบ39แล้วก็แบบพุ่งปี๊ดขึ้นไปแบบ52ตัวอ้วนเหมือนหมูเลยอะแล้วก็แบบทานยาลดความอ้วนนู่นนี่นั่นมาหลายอย่าง แต่ว่าไม่ชอบยาลดความอ้วนที่ทานเข้าไปแล้วใจสั่น ไม่ชอบเลยเพราะว่า เป็นคนขี้หงุดหงิดอยู่แล้วด้วย แล้วก็แบบกินเข้าไปใจสั่นแล้วก็หงุดหงิดหิวน้ำคอแห้งแบบโอ๊ยแบบทำไมชีวิตแบบทรมานขนาดนี้ถ้าอยากจะผอมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าทานพวกแบบ อาหารเสริมที่แบบบล็อกแป้งบล็อกไขมันอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบน้ำหนักเราลงแล้วแบบ ลงแบบดีด้วยอะค่ะ ก็เลยแบบว่าคิดค้นสูตรขึ้นมานะคะ เพื่อลองก็คือก็สูตรของจิ๊บเนี่ยจะดักบล็อกแป้งที่เราสมมติกินไป2เม็ดเนี่ยนะคะ ก่อนอาหารมื้อหนักๆก็สมมติว่า เป็นคนแบบทานมื้อหนัก เช้าเย็นอย่างเงี้ยหรือว่า ทานข้าวเนี่ย เช้ากลางวันเย็นได้ใช่ไหมคะก็ถ้าอยากจะแบบลดความอ้วนแบบให้ได้ผลจริงๆเนี่ยมื้อเย็นถ้าเราคิดว่าเราห้ามไม่ได้จริงๆต้องทานอย่างเงี้ยจิ๊บเนี่ยเราให้ทานก่อนอาหารไปเลย2เม็ดค่ะพอทานเข้าไปปุ๊บเขาจะแบบบล็อกแป้งแล้วก็น้ำตาลนะคะแล้วก็แป้งเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้จะถูกบล็อกหมดแล้วก็เรียก คือยังไงเดี๋ยวเก็บไปใช้แค่ในส่วนที่ร่างกายต้องการนะคะที่ไม่ต้องการเนี่ยจะขับออกมาทางฉี่ทันทีเลยแล้วก็ทางเหงื่อนะคะแบบในอาหารเสริมมี L-Carnitine อยู่แล้วแต่ไม่มี ตัวที่เป็นยาลดความอ้วนจริงจังที่ทำให้แบบว่าอุ้ยน้ำหนักลงพรวดพราดอย่างนั้นไม่มีนะคะแต่ว่าจะค่อยๆ firm ขึ้น firm ขึ้นแล้วก็ไม่อ้วนไปกว่าเดิมแต่ว่าถ้าน้ำหนักลงพรวดพราดเลยเนี่ยจิ๊บไม่สามารถจ่ายยานั้นได้นะคะเพราะจิ๊บไม่ใช่หมอนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันอาจจะมีเอฟเฟกต์ก็คือว่าโยโย่หลังจากนั้นก็ จะตัวอ้วนขึ้นมากว่าเดิมหลายเท่าเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าค่อยๆดีกว่าอันนี้ก็จะแบบค่อยๆแบบกระชับสัดส่วนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอยากให้ผิวแบบมัน firm กลับมาเด้งดึงดักเหมือนเดิมเพราะว่าแบบบางคนที่จะแบบอ้วนใช่ป่ะคะแล้วก็เวลาผอมอะเนื้อจะแบบคล้อยลงอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าให้ทานคู่กับสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลามก็คือคอลลาเจนของเรานั่นเองนะคะจะช่วยทำให้เนื้อกลับมาเด้งดึงตึงตังได้เหมือนเดิมอันนี้ไม่ได้อยากขายของนะแต่บอกว่าเวลาทำอะไรมาจะทำมาแบบว่าให้มันคู่กันได้อะค่ะแบบทานด้วยกันแล้วแบบผลมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า1เม็ดไม่สามารถใส่แบบ โอ้ยาลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างลงไปใน1เม็ดอาหารผิวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าใส่ลงไปแบบนั้นแล้วเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะเห็นผลช้าค่ะเพราะว่าตัวยามันแน่นแล้วก็อย่างที่บอกว่ายาจิ๊บเนี่ยใช้แคปซูลไซส์ใหญ่ที่สุดก็คือ750มิลลิกรัมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่า ยาจิ๊บทานเข้าไปได้เห็นผลแน่นอนเพราะว่าจิ๊บไม่ได้ใส่แบบแคปซูลเม็ดเล็กๆนะคะก็มาบอกเท่านี้เนาะว่าอาหารผิวของเราก็คือสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลามเป็นคอลลาเจนนะคะแล้วก็ ยาลดความอ้วนของเราเป็นยาบล็อกแป้งบล็อกไขมันแล้วก็ลดการอยากอาหารนิดหน่อยแต่ไม่ใช่ทานเข้าไปแล้วหงุดหงิดหรือว่าทานข้าวไม่ได้เลยคือยังทานปกติค่ะแต่ว่าเขาจะ เอาน้ำตาลแล้วก็สมมติทานขนมเค้กเนี่ยปกติเราทานขนมเค้กเข้าไปเนี่ยน้ำหนักเราจะแบบขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดทานยาเนี่ยเข้าไปก่อนทานขนมเค้กก็จะไม่มีปัญหาเรื่องอ้วนเลยค่ะเพราะว่าเขาจะบล็อกทุกอย่างที่ร่างกายไม่ต้องการออกมาหมดบล็อกไขมันได้นิดหน่อยแต่จะไม่ขับถ่ายออกมาเป็นไขมันนะคะเพราะว่ายาที่ขับถ่ายออกมาเป็นไขมันเลยมันคือจิ๊บจำชื่อไม่ได้ว่าเขาเรียกว่ายาอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วมันเอาไว้รักษาโรคคอเลสเตอรอลสูงนะคะสำหรับแบบยาแบบนั้นก็คือกินเข้าไปแล้วก็ จะถ่ายออกมาแบบเหมือนถ่ายออกมาเป็นแบบเมือกไขมันเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ของจิ๊บไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าของจิ๊บอะ จิ๊บจะไม่ใส่อะไรที่มันเป็นแบบอย่างนั้นลงไปอะค่ะแบบว่าใส่ไม่ได้เดี๋ยวแบบอย.แบบว่าไม่ได้ให้ผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้ใส่ลงไปก็ของจิ๊บเนี่ยจะค่อยๆแบบ เอาไขมันเก่าออกมาช่วย burn ไขมันเก่าค่ะแต่ว่าไม่ได้ออกมาเป็นน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะงงว่า ดักไขมันแล้วทำไมไม่ออกมาเป็นน้ำมันนะคะเพราะว่าไม่ได้ดักขนาดนั้นนะคะแต่คือหลักๆแล้วก็คือแป้งน้ำตาลนะคะก็ยังไงช่วยติดตามด้วยนะคะจะออกประมาณเดือนมกราค่ะแต่รับรองว่าเห็นผลแน่นอนอย่างแบบว่าอาหารผิวเนี่ย กระปุกแรกเนี่ยเห็นแล้วนะคะว่ามันใสขึ้นส่วนยาลดความอ้วนเนี่ยถ้ากินแบบ อย่างที่จิ๊บบอกนะคะว่าก่อนอาหาร2เม็ด2เม็ดเนี่ยเดือนหนึ่งจะลงประมาณ2กิโลถึง3กิโลแค่นั้นนะคะไม่ลงมากกว่านั้นเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจิ๊บไม่ได้ใส่แบบตัวยาแบบเป็นยาลดความอ้วนจริงจังเพราะว่ามันจะโยโย่ได้นะคะแต่ถ้าเกิดคนไหนออกกำลังกายเนี่ยก็อาจจะแบบได้ถึง 4-5 โลต่อเดือนนะคะยังไงก็เดี๋ยวออกมาแล้วจะมารีวิวให้ดูนะคะโอเคไปละบ๊ายบาย